สวัสดีค่ะ นางสาวธนภายืนยง นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยชุมชน Mukdahan วันนี้จะพาทุกท่านมาดูสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในการทำเกษตรที่เอื้อหนุนกัน สิ่งแวดล้อมที่สำคัญตัวนั้นก็คือแหนแดง เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต แหนแดงมีประโยชน์เป็นพืชมหัศจรรย์อย่างมาก เป็นพืชตระกูลเฟิร์นชนิดลอยน้ำเจริญเติบโตในบนลอยอยู่บนผิวดิน ในที่ที่มีน้ำขังในเขตร้อนและอบอุ่น แหนแดงพบในทั่วโลกมี7ชนิด แต่ที่นิยมกันก็คือ ไมโครฟิลล่า แหนแดงพืชมหัศจรรย์ ลดการใช้สารเคมีใช้ควบคุมวัชพืชในนาข้าวที่มีไนโตรเจนสูง โดยเฉพาะ ใบและลำต้น เป็นอาหารพืชสัตว์ กุ้งหอยปูปลาอย่างมาก ลดต้นทุนในการทำอาหารสัตว์ อาหารที่แหนแดงชอบคือ มูลวัว มูลสัตว์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ช่วยบำบัดเรื่องของน้ำเสีย มีความสัมพันธ์กับแหนแดงยังไง สามารถสร้างรายได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนการทำอาหารสัตว์เลี้ยงง่ายโตไว เป็นกระบวนการที่สามารถช่วยเพิ่มรายได้ อยากทำเพราะมีรายได้ สภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการเลี้ยงแหนแดงก็คือภูมิประเทศ ร้อนชื้นอบอุ่น ในสวนสิ่งมีชีวิต มีกบ มีเขียด มีหมา มีหอย สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตก็คือผ้าสแลน จักรยาน ปูนซีเมนต์ พลาสติก รองเท้าบูท บัวรดน้ำ ซึ่งทุกอย่างมีความสัมพันธ์กันอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยชัดๆคือสามารถลดต้นทุนได้อย่างดี สร้างรายได้ แล้วก็แหนแดง สามารถขยายง่ายโตไว แล้วก็ อยู่พวกสัตว์ชอบอย่างมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็อย่างขอจบการนำเสนอแค่นี้ สวัสดีค่ะ